สวัสดีครับ ชาว ILove Openworlds นะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กันในเกม Farcry 6 เหมือนเดิม แต่ที่มาวันนี้นะครับ นี่รูปโฉมใหม่นะครับผม ไม่ใช่ตัว แดนนี่ผู้หญิงแล้วเป็นดานี่ผู้ชาย นะครับ ซึ่งที่ต้องเป็นดานี่ผู้ชายเพราะว่านะครับ มีภารกิจนะครับ ก็คือผมคิดว่ามีผู้ชมถามมาเยอะนะครับ เรื่องของ ภารกิจเสริมที่จะเอาผู้นำใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะผม record ไว้มาไม่หมดนะครับ บางทีมันก็หาย ผมก็เลยเดี๋ยวผมจะเล่นใหม่นะครับ แล้วทำภารกิจ นะครับ ของผู้นำที่จะไปทำ quest ล้อบันดิโดอ่ะเดี๋ยวทำให้เลย นะครับ อันเนี้ยเล่นใหม่มาเพื่อ การนี้โดยเฉพาะนะครับ
You must be Danny Rojas.
แต่
Nice job getting off Santuario.
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ คลิปนี้นะครับ เรามาไขข้อข้องใจกันก่อนนะครับว่า ตลาดของในตลาดมืดนะครับ ของในตลาดมืด อุ้ย เข้า โทษนะครับ เห็นไหมฮะ เล่นใหม่จริงๆนะ ไม่ได้โม้ นะครับ ก็เมื่อกี้มันเข้า cutscene เนาะ ไม่เป็นไร ผมกดทิ้งละ ผมจะบอกว่าของในตลาดมืดเนี่ยนะครับ
Oh, a special customer.
ถ้าเราซื้อแล้ว
I'm Lola,
มันจะอยู่กับเราอยู่ไหมนะครับ
aka Goddess of Goods and Gossip.
แล้วก็เงิน ต่างๆนะครับ เงินฟ้าจะอยู่หรือไม่อยู่ นะครับผม นะ อันนี้นะครับ นี่คือเงินนะครับเดี๋ยวผมเล่นใหม่ นะครับ แต่มีเงินฟ้ามาได้ยังไงนะครับ นี่แหละ นี่คือคำตอบนะครับ นี่คือคำตอบ นะเพิ่งเล่นนะครับ ขั้นนะระดับขั้น นะครับ ขั้น3เองนะครับ เพิ่งออกมาจากเกาะสดๆเลย นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผมมีเงินตรงนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นเงินจาก อีกตัวละครหนึ่งอีกเซฟหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคำตอบได้ว่าเงินฟ้าใช้ได้ร่วมกันนะครับ ทุกตัวละครทุกเซฟนะครับ เงินฟ้า และของจากตลาดมืดนะครับผม หลายคนสงสัยนะครับ ของจากตลาดมืดของที่ pre-order นะฮะ มันจะมาให้เราตอนไหนนะครับ มันจะมาให้เราหลังจากที่เราจบภารกิจจากเกาะแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ออกมาเจอ ลุงฮวนนะครับ ที่เกาะฐานปฏิบัติการ
Viva libertad, jefa.
Yeah.
I'm not Clara's best guerrilla. You are.
You're not listening.
Translate, Juan.
The accent.
นะครับ แล้วก็นะครับ ได้มานะครับ แบบไหนอะไรยังไงนะครับ บอกเลยว่าของที่ pre-order นะครับ รวมไปถึงของที่คุณใช้เงินฟ้านะครับ ซื้อมาจากตลาดมืด จะยังอยู่และเข้าตัวเราทั้งหมดนะครับ
Good luck out there.
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อย่างของผมนะครับ อันนี้ไม่มี อันนี้ก่อน อย่างปืนยิงซีดีนะครับผม ตัวนี้เป็นของที่ได้มาจาก pre-order นะครับ มันก็เพิ่งเข้าเหมือนกันนะครับ เป็น New Server นะ แล้วก็ครับผม นี่ครับ ปืนSMG นะครับ ผมซื้อไป2กระบอกนะครับ ก็เข้าทั้ง2กระบอกนะ เข้ามาแล้ว แต่ครับ แต่ ที่เรา mod ไว้อะมันไม่มาด้วยนะ มันมาเป็นปืนเดิมๆนะครับ มันเป็นปืนเดิมๆนะ ไอ้ที่เรา mod ไว้จากอีก save หนึ่งอะที่ mod ไม่มานะครับ มาแต่ปืนนะฮะ จะได้ไม่งง mod ไม่มา มาแต่ปืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ ปืนยิงจรวดที่ผมซื้อไว้นะครับ ก็มาเปล่าๆเหมือนกันครับ มาแต่ตัวปืน แต่ว่าของ mod เนี่ยไม่มาด้วย เราก็ต้องมา mod เองนะครับ และครับผม เสื้อก็มาครับผม นี่ครับที่ pre-order นะครับไม่ใช่ pre-order เลยที่ซื้อมานะครับ เซตนี้ที่ซื้อมานะครับมา แล้วก็อย่างเซตล่าสุดที่ ผมไอ้นี่ pre-order มาไหมอ๋อเดี๋ยวครับแป๊บนึงเอานี่ก่อน เซตล่าสุดในตลาดมืดนะครับผมก็คือเซตนี้นะครับ นี่ครับเซตล่าสัตว์นี่นะครับ ก็มาเห็นไหมครับ นี่เซตล่าสัตว์มาหมดเลยนะครับเพราะผมซื้อไว้ทุกชิ้นเลยมาแล้วนะครับ ใส่ได้ แล้วก็นะครับที่ pre-order นะฮะที่ผม pre-order ไว้ มันเป็นเซตไอ้ Far Cry คนเหล็กอะ่ะนี่นะครับ ก็มาครับผม นี่คือที่ pre-order ไว้นะครับ ก็มาด้วยเหมือนกันนะครับ รวมถึงอาวุธที่เป็นเซตของมันนะครับ นี่ครับผมก็มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ปืน AJM9 นะครับ ก็มาแล้วก็นะครับอามิโก้ครับผม นี่ครับ ก็มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องปลดล็อกใหม่ทั้งหมดนะครับ คือมันจะมาแต่ของเดิมๆนะ มันจะไม่ได้มาแบบเอาที่เราโมไว้แล้วมานะครับ เพราะฉะนั้นก็
Should be easy to sell a trip to
ค่อนข้างที่จะเคลียร์นะครับว่าหลายคนเล่นแล้วแบบ เอ๊ะยังไม่มี New Game Plus มาเลยแล้วจะเล่นใหม่อ่ะ กังวลใจนะครับ ว่าของมันมาครบไหมมาอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็นี่แหละครับ ผมมาให้คำตอบแล้วนะครับว่ามานะครับ แต่มาแบบเดิมๆนะ
Hey.
แล้วก็เงินฟ้าเนี่ยใช้ด้วยกันได้ โอเคนะครับผม เอาละครับ วันนี้นะครับก็มาบอกกันแค่นี้แหละนะครับถ้าไม่ชอบยังไงครับหรือมีคำถามอะไรทิ้งไว้ใต้เม้นต์เลยนะครับผมแล้วรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ